Radiesse Sculptra Lenisna Gouri Ultracol Juvelook ถ้าจะฉีดหน้าตัวเองอยากฉีดอยากฉีดตัวไหนฮะถ้าให้เลือกตัวเดียว
สนใจ Radiesse เพราะว่ามันได้ volume ได้อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจารย์พูดวันนี้ก็กุลิก็น่าสนใจค่ะ
สรุปจะเอาอะไร ให้เลือกหนึ่งอย่าง
เอา เอากุลิเหรอคะ
อ่าโกลินะครับโกลิอ่ะเดี๋ยวคนต่อไปอยากฉีดอะไรถ้าเลือกถ้าเลือกหนึ่งอย่าง
อยากฉีดกุลิค่ะ
โกลินี่โกลิแล้วนะฮะมาถามผู้ชายบ้างถามวินดีกว่าถามวิน <laughs> ถามวิน
Radiesse ครับ Radiesse
Radiesse นะฮะทำไม
ผมว่ารู้สึกว่ามัน lifting ดี
รู้สึก lifting ดีถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างอยากฉีดอะไรฮะ
กูลิค่ะ
เพราะ
เพราะว่าเอ่อดูผลลัพธ์แล้วแบบดูผิวสวย ว้าว
อ่า
แล้วก็ใช้เวลาฉีดไม่นาน
เลือกได้หนึ่งอย่างอยากฉีดอะไรฮะ
ค่ะเป็นกุลิค่ะ
โกลิอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่เห็นมีใครเลือกโกลิมาฉีดเลยสักคนทุกคนอยากฉีดตัวเองด้วยโกลิแต่ไม่เห็นมีเลือกโกลิมาฉีดสักคน
อยากฉีด Juvelook ครับอาจารย์
เพราะว่า
เพราะว่าอยากได้ตัว skin rejuvenation ด้วยครับ
อ๋ออยากฉีดเป็นตัว Juvelook นะฮะหมายถึงที่ผิวใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็อ่าอาจจะฉีดตรง ตรง tear trough ด้วยด้วย
โอ้ยแต่ทีครับมันก็ไม่เห็นมีปัญหานี่ก็ดูดีอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่เห็นลึกเลยนะ <laughs> โอเคอยากฉีด Juvelook นะครับโอเคครับฉีดอะไรฮะอยากฉีดอะไรที่สุด
เอาเป็น Radiesse ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอยากแบบเพิ่ม volume โดยที่ไม่ใช้ฟิลเลอร์
อยากจะเพิ่มเพิ่มตรงไหนอีก อยากจะตรงไหนอีกก่อน ตรงไหนฮะ
หน้าแก้มนิดนึง
หน้าแก้มเหรอ
นะคะจะได้งานผิวด้วย
อืม อ่ะเคน
ครับ
จะฉีดอะไรถ้าเป็นหน้าตัวเอง
หมายถึงตัวคอลลาเจนใช่ไหมฮะ
ตัวกระตุ้นคอลลาเจน
เอ่อผมขอเลือกเป็นฮาร์โมนิก้าแล้วกันครับ
ยี่ห้ออะไรดี เฮ้ยไม่อยู่ใน choice นะฮานิมก้าเมืองไทยมันยังไม่เข้ากว่าจะเข้าก็ต้องอีกตั้งน่าจะปีกว่า
โอ้เอาแล้ว เออเออ
ตรงจะเอาฮานิมก้าจริงเหรองั้นรอนะ
ได้ผมรอแล้วกันนะ
ห้ามฉีดนะอย่างอื่นนะ
ไม่ฉีดเลยรอเลย
ระหว่างนี้ห้ามฉีดนะ
ใช่ฮาร์โมนิก้ามีเอช
จะรอห้าม
เอ ด้วยใช่ไหมฮะ
มี เอช เอ ด้วยแล้วก็มีแคลเซียมด้วยแคลเซียมสูงกว่า
อืมก็
Radiesse แต่ อีกปีสองปีถึงจะเข้าไทย
อ่ะแล้วอาจารย์นะฮะอาจารย์อยาก
แต่ อยากฉีดอะไรหรอก็ น่าจะน่าจะ Radiesse นะ
Radiesse นะ
อยากฉีด Radiesse
Radiesse ก็เหมาะนะก็ดี
แต่อย่าฉีดเข้ามากองตรงนี้นะเพราะตรงนี้เหมือนโดนกองเข้ามา
ครั้งหน้าเราจะฉีด Radiesse ให้อาจารย์แล้วก็ฝัดเลยเพราะอาจารย์จะไม่เจ็บจบหายเลย เอาไหม
อาฉีดเลยเอาไม่ใช่
<laughs>